สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปเข้าครัวนะครับ ไปทำผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็นำเนื้อปลาดุกที่สับเป็นชิ้นๆนะครับ ไปล้างน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัสดุที่จะใช้ในการทำก็มีปลาดุกที่ทอดแล้วนะครับเพื่อนๆ น้ำปลา น้ำตาล พริก หั่น กระชาย แล้วก็ใบมะกรูด พริกแกงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เราก็นำพริกแกงมาลงกระทะนะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนะครับ ก็ตามด้วยปลาดุกที่เราทอดไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ นำมาคนนะครับ ให้น้ำพริกแกงเข้าเนื้อนะปลาดุกนะครับเพื่อนๆ พลิกไปพลิกมาครับ ใส่พริก ใบมะกรูด กระชายนะครับ ลงไปครับ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำมาใส่จานนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับเพื่อนๆ เชิญมากินด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ทุกๆคนครับ